โอเค ก็สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเล่น เดด บาย เดย์ไลท์ กันนะ อีกเช่นเคย โกดังคร่ำครวญคร่ำครึ
อืม
โอ้ยกดสี่เหรอ เกิน เกินไป ปั่นเลย ปั่นเลย
มีคำสาปเพลงกล่อมนะพี่
โอเค กระต่าย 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 เดี๋ยวพี่เล่นบ้านใหญ่ก่อน ปั่นเลย ปั่นเลย
โอเค
อยู่กับพี่ อยู่กับพี่
พี่เครื่องเซตนั้นแมทเทพอะไรเล่นได้นะครับพี่
มีอันนี้นะ ไอ้เวิร์บะ
รวมแล้วช่วยผมมีบอลโล่มีบอลโล่
ไม่ ไม่มีอันนี้ ไม่มีอะไรนะเมนที่บอก ไม่มี ไม่มีหมดกำลัง เออ ไม่มีหมดกำลัง
ผมมีบอลโล่เอาเอาเอาขวาน ขวานธรรมดาใช่ไหมพี่ขวานไม่มีอะไร
ยกเลย ยกเลย อ้าว ไม่ทันแล้วแป๊บนึง
เดี๋ยวนึงเขาเขากลับมาเดินใหม่
มี มีแทงหลัง เอาเลย เอาเลย
มามามา อ่ะ อุ้ย ทันทันไม่ทันตัว สุดยอดสุดยอดเขาไล่พี่ต่ออ่ะไปปั่นไปปั่น ผมว่าปั่นบ้านใหญ่ ตีก็ต่อเครื่อง ปั่นอยู่บ้านใหญ่ ปั่นในห้าสิบละในห้าสิบละ ใครช่วย ใครช่วยไหมพี่ ฮะ
มันยังวนอยู่เลย
โอเค
ออกแล้ว ออกแล้ว
อุ๊ย เขาน่าจะมาหาผมนะ
โอเคโอเคช่วยแล้วช่วยแล้ว
มาผมก็ไปช่วยเลยช่วยเลย อุ้ยอุ้ยเกือบแตก ทืบเครื่อง บ้านใหญ่จะเสร็จแล้วพี่แต่ว่าโดนขัดขวางไปแล้วกลับแล้วกลับแล้วเอ้ยไม่กลับไม่กลับ กลับกลับกลับ อุ้ยทืบเครื่องแรงพี่ มีทืบเครื่องแรงด้วย เครื่องแรงขัดกล่อง หัวหมู อีกเครื่องหนึ่ง
เราเข้าบ้านใหญ่อยู่
อุ้ย
เดี๋ยวช่วยเอง
เอาขวาน ทืบทืบเครื่องเหรอ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม เอาแมวกลับกลับกลับแล้วกลับแล้ว ติดเครื่องให้ก่อน
ติ๊กหาย
เครื่องปิดเอ้า
อันนี้พูดจริงด้วยนะคะ
ปั่นในเครื่องในเครื่องนะ อุ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมายอ่ะ อุ้ย หลบไม่ทันอ่ะ บ้านเล็กใช่ยังอ่ะพี่
ยังยัง
โอเค เล่นเล่นอยู่บ้านเล็ก
เอาเลยเอาเลย อ่าหวัดดี
ฉีกฉีกแล้ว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 ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเอาไม่เอาผมแล้วไม่เอาผมแล้วดูแล้วกันนะพี่
อ่า
ไม่เอาอยู่เอาอยู่เอาขวานเอาขวาน
ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับพี่อ้ำ
ทืบเครื่องทืบเครื่อง
สวัสดีครับ
อ่าพี่รู้จักผมป่ะครับ
เอาคือคือใครครับเนี่ย
ผมคือคนที่
คนที่
สาบสูญไปนานมากแล้วครับ
อ๋อ
อุ้ยโอ้โห
เป็น
มีเพื่อนใน stream กันปะเนี่ย
ไม่น่าลุกขึ้นมาเลย ฮะ
อ้าวกำพูดจะใครเนี่ย
ผมเป็นเป็นคนที่ ดู live stream พี่ตลอดเลยครับ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เห็นไหม
ติดติดตามตั้งแต่ Dead by ยันเกมเศรษฐีแล้วก็ พับ จี Mobile อะครับ
เออว่ะใครวะเนี่ย
ผม เอฟ ซี นะครับไลน์พี่ผมก็มีอยู่นะครับ ผมเคยแข่งแข่งแข่งกับพี่อยู่แต่ผม
โอเคโอเค
พี่มีเครื่องเสร็จมีพิน
ไม่ชนะครับ
อ๋อเอาเอาใครวะเนี่ย
นะครับ ตัวพี่แม่งโคตรโกงเลยครับผม
พินมาปิดเครื่องก่อนมันจะพังแล้ว
ผม ผมได้ด่าในใจเลยคุยเอ้ยแม่งขี้โกงชิบหายผมเคยด่าในใจอย่างนี้ด้วยครับ
ผีมันแคมป์จังวะ
เขาไปเขาไปเขาไปคนปานาคนปานา
โอเคโอเคเดี๋ยวเทรดให้ก่อนจะสองแล้ว
เฮ้ยนะพี่มีทางหลังมีทางหลัง
ไม่มีบอลโล่นะ
เจไหม
ไปก่อนไปก่อน
โอเคไม่เป็นไร ก็ให้มันมา
พี่จำจำผมไม่ได้จริงๆเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้อะ
อืม
เดี๋ยวต้องออกต้องต้องพับจอไปดูอะดูโลโก้ stream หน่อยทำเสียงไม่ได้เลย
ผมนี่จำพี่ได้แม่นเลยนะพี่
มีใครมาปั่นกูปะเนี่ยไม่มีหรอกมั้งไปสาระ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
พี่ออกมาพี่ออกมาพี่ก็ได้จำผมไม่ได้ผมออกปิดไอ พี่เขาชื่ออะไรว่าเฟิร์สป่ะ
ปันไปน้องๆปันไปก่อน
นั่นแหละ
อ๋อเจนอ๋อเดี๋ยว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 
น้องๆผมวิ่งไปเครื่องเสร็จผมวิ่งไปเครื่องเสร็จ
บอลปะ ใช่บอลปะ
ผมวิ่งไปเครื่องเสร็จนะพี่ฉีก
ใช่บอลไหม
ไม่
เลยฉีกเลย
ไม่รู้
อุ้ยเขาปลายับเลย
ไม่บอลถ้าไม่บอลก็ใครสักคนอ่ะ
พี่มายิงผมเลยยิงผมเลยเขาไม่เอาไม่เอา
ดิสเปิลมีใครบ้างวะไอ้แพงไอ้บอล
เฮ้ยมันพี่ฮิวจังอะ
โอ้โหมันก็ห่วงเครื่องเกิน
อ๋อนี่ได้มาหรอ
ผม
ไปตั้งเครื่องใหม่ไปอ้าวหวัดดีเจอสามเลยทีนี้
ผม ผม ผมเป็นคนที่เล่นเรื่อยที่โหดที่สุดในเซิร์ฟอะครับ
กูจำจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว จำได้แล้ว ใช่เลยเหรอใช่เลยเหรอ
พี่น่ะไปปั่นเครื่องอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหเมื่อกี้ไม่เห็น <laughs> ยังก่อน พี่บอกให้น้องพักผ่อน
ตี ตีตีว่าวะพี่อ้ำ
พี่ฮิตบ็อก
อืม เต็มเปล่าวะ
ปันเลยปันเลยปันเลยผม
หนึ่งหนึ่งเขาจะเล่นอยู่ต่ออีกไหมเนี่ย
เอ้พี่อ้ำน่าจะแบกผมได้แล้ว
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ลองมี stream กันปะ ต้องมีนะ
ไม่มีไม่มี
เขา
ใช่เหรอ
มึงเล่นน้ำแปด
ไม่มีได้ไงวะ
ไม่มี
เอ้า
เขาเขาน่าจะไปคนปั่นอ่ะ
มันมีคนลบ
ปลาไปแล้วไปแล้วโอ้ยปลาอย่างไกลเลย
ออก ออกหมดเลย
เฮ้ยหลุมเกินหลุมเกินหน้าผมหลุมเกินหน้าผม
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
stream มีเพื่อนอยู่ไม่กี่คนเอง
นี่หลุมอยู่นี่หลุมอยู่นี่ พี่มีลูกเองด้วยอยู่เลยก็ได้
แล้วเมื่อไหร่พี่จะเล่น พับ จี Mobile เหรอพี่
ฮะ เอ๊ะ
ผมไม่เห็นพี่ไลฟ์เลยเดี๋ยวนี้
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ เมื่อวะ
สรุปพี่เล่นในคอมสรุปพี่เล่นสรุปพี่เล่นในคอมหรือในโทรศัพท์
เมื่อ คอมคอมทุกทุกทุกเกมคอมหมดพุกกีรัดในคอมเลย
พับจี Mobile เนี่ย รอ
ใช่
อุ้ยอุ้ยเกือบแตกเกือบแตก
ผมคิดว่าเล่นในโทรศัพท์แล้วเนี่ย
เกือบแตก
ใช่บอลไหมถามจริงใช่บอลไหมใช่บอลไหมถามจริง
โอ้โห
ผมชื่อสลันครับ
ชื่อ อืมชัดเจนก็บอลนี่แหละ
พี่ผมน่าจะตายว่ะไม่เป็นปั่นเลยปั่นให้เสร็จเลย
แล้วสลันสลันไม่ไม่เน็ตเน็ตดียังเน็ตดียังตอนนี้
โอ้
ไปบ้านเล็กผมไปบ้านเล็กผมไปบ้านเล็ก
เน็ต เน็ตเน็ตดีทุกอย่างนะครับแต่ขี้เกียจ
ดีทุกอย่างไม่เอาแบบวันนั้นนะไม่ไม่ ไมเคิลแล้วก็แหลกแล้วไม่เอาวันนั้นจำได้ปะเล่นที่ไมเคิลแล้ว
ปั่นพี่ปั่นให้เสร็จ
<laughs>
เอ็กแหลกอ่ะกูจำได้ กูยังบ่นเลยที่ฆาตกรแหลก
ผม ผมเป็นผีที่โหดที่สุดแล้วพี่
พี่เขาผมมา อุ้ย
อืม อยากเจออ่ะ
เออ เลื่อยตอนนี้ผมยังเล่นโนเปิร์ด้วยอ่อนผมว่ามันเหมือนไม่ได้ปรับอ่ะ
พี่อ้ำพี่รอเปิดประตูเลยเดี๋ยวผมเปิดปั่นต่อให้
โอเคโอเคโอเค
ใช่ไหมพี่อ่ะเลื่อยมันเหมือนไม่ได้ปรับอ่ะ
พี่จูนเอ้ยพี่จูนพี่มิ้น
ใช่เหรอปรับไม่ใช่เหรอ
ตอน พี่มิ้นเล่นรอเล่นรอเล่น
เออ ไม่รู้ว่าผมว่ามันเหมือนไม่ค่อยปรับนะเพราะว่า เราเป็นคนเล่นแบบเลื่อยไม่ใส่ perk ไม่ใส่
อุ้ยมันตก
add-on อยู่แล้ว
อุ้ยเกือบแตก
อ่าฮะ
พี่พี่พี่มิ้นมามาปั่น
มัน
โอ้โห
เหมือนว่ามันชินกับการไม่ใช้เลื่อยไวอะใช้เลื่อยช้าเหมือนว่าเราชินกว่า
อ่าฮะ ติดเครื่องเด้อ
ติดเลยติดเลย ติดติดติด
ครับ
โอ้
ผมเห็นพวกพี่พงพี่เต้นี่ร้องกันใหญ่เลยปรับเลื่อยมาดี
อ๋อ system ใช่ปะโอเค
เออเห็นเขาร้องกันใหญ่เลย เล่นยากตรงไหนวะผมกับไอเคียวนี่คือแบบกินนิ่มอ่ะ
เปิดประตูแทงน้ำอยู่นะมิน
เขาก็เปิดประตูอยู่เหมือนกันพี่ ผมว่ามีโนวันอะเอาไม่มี
โอเค ไม่มีไม่มีลอง test ดูลองให้ปลาดู
เอามันปลาขวาน มันปลาขวานไม่มีพี่มันไม่ได้ถ้าไม่ต้องตีอ่ะ อุ้ยแล้วพี่มิ้นเปิดเลยเหรอ สวยจ้าสวยจ้า สวยสวย พี่ต้องรอตัดหน้ามันอ่ะ โอ้ เฮ้ยนิ่งจัดเลย พี่มิ้นเปิดประตูให้เขาเลย เออมันบานบานพี่มิ้นเอา เรียบร้อย เฟสแรก ให้พี่ไม่มีแทงหลังอะ ได้อยู่ ขวดนมก็มีเอ้ยมีทุกอย่าง
ออกเลยพี่อ้ำ
ได้อยู่
ไอ้ยประตูหนึ่งอยู่ไหนอะพี่ ฮะ <laughs> มันยิงทำไมวะน่ะ อุ้ยเอา สวย
พี่อ้ำมา
มันตีไม่ต้องตีแล้วนะ
มีลุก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 
เนี่ยพี่ต้องให้มันแทงหลังอ่ะ ร้อยมันแทงหลังพี่ เข้าตู้เข้าตู้เลย เลย เออสวย แล้วพี่แอมก็ได้ฮาร์ดออกเฮ้ย พี่ยังในการคำนวณ
ให้มันตีทีหนึ่งให้มันตีทีหนึ่ง
ยื้อยื้อยื้อ ยื้อยื้อยื้อ เอาออกไม่ได้นะ
ไปไปออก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 
ออกไม่ได้พี่
ตายแล้วด้วยประเด็น
ไปดิไปดิ
มันไปโอเคขอบคุณ ไม่เมื่อกี้ไม่ค่อยมีสมาธิเล่นเลย เมื่อกี้ใครวะ ติดตามช่องพี่ด้วยนั่งนึกตั้งนานใครวะเนี่ย
ไปแล้ว มันเป็นน้องหนูนั่นแหละ
ใช่เหรอบอลอายุน้อยกว่ามิ้นเหรอใช่เหรอ
เฮ้ยไม่มันไม่ได้ชื่อบอลไม่ใช่น้องด้วย
ไม่ใช่ชื่อบอลเหรอเขาชื่ออะไรวะที่ช่องเขาชื่อสลันด้วย
ชื่อเกม
เกมเหรอ
มันชื่อเกมแต่หนูเรียกมันว่าไอ้หลง
เกม เฮ้ย พี่รู้จักกันตามชื่อบอลนะมาบอกว่าช่องช่องชื่อสลัน